สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวช้อนสั้นนะครับเราจะมี2ยี่ห้อนะครับก็คือตาม้าลายกับตาพระอาทิตย์นะครับ2ตานี้ผลิตจาก เหล็กกล้าไร้สนิมนะครับเป็นเหล็กกล้าไร้สนิม ทั้ง2ยี่ห้อนี้นะครับ ผลิตจากเหล็กกล้าไร้สนิม ที่สามารถทนกรดได้อย่างดีนะครับเหมาะแก่เครื่องครัวนะครับที่มาทำเครื่องครัวอันนี้จะเป็นของ ตาม้าลายนะครับ ม้าลายจะมีความกว้างตรงนี้นะครับอยู่ที่ 4.2 เซนนะครับความกว้างจะอยู่ที่ 4.2 เซน ตาม้าลายนะครับ แล้วก็เป็นตาพระอาทิตย์นะครับจะมีความ กว้างตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ 4.1 เซนนะครับ แตกต่างกันที่รูปร่างนิดหน่อยนะครับ ก็ ถ้าเป็น ตาม้าลายนะครับตาม้าลายนี่นะครับตาม้าลายนี้จะ ช้อนจะลึกกว่า ตาพระอาทิตย์หน่อยหนึ่งนะครับ แตกต่างกันไม่มากครับผม ลองเลือก ใช้ดูนะครับเพราะว่าราคาก็ต่างกันคุณภาพก็ ไม่ต่างกันแต่อยู่ที่ว่าความหนานะครับ ความหนาของแต่ละยี่ห้อไม่เท่ากันนะครับยิ่งหนามากก็ราคาก็อาจจะสูงกว่า ใน1กล่องนะครับจะมีทั้งหมด12ชิ้นนะครับ จะมีทั้งหมด12ชิ้นอยู่ที่การใช้งานนะครับลองเลือกดูนะครับว่าต้องการใช้งานแบบไหน ครับผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับฝากข้อความไว้ที่ด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ